หุบปากเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวคุณพ่อ เดี๋ยวค่อยๆเว้า
เอาเนี่ย สูคือว่าอะไรมาก่อนอ่ะ
หุบปากเดี๋ยวนี้ ขนาดย่าบ่ได้งามยังมีผัวหลายคน มันเป็นจังได มีผู้เดียวบ่ได้เลยบ่ย่า
มีผู้เดียวบ่ได้
สม สม สมน้ำหน้า ย่าเป็นบ้าเอาผัวหลายคน เอาอีหลีเอาลอ
ไปตีพ่อเขาหยังบัด
มันบอกลูกมันเอาไหม เอา รับเป็นตัวโกงมาพี่น้อง พ่อเบิ่ง พ่อเป็นสังเกตนะลูกเป็นน้ำยา
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นตัวโกงได้ดี
ที่สุด ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวโกง เพชรมากตัวโกงมันเป็นไง ให้กันเนาะ
พระตาครับ ทำดนตรีแบบให้หาย
โอ้ย หายพะนะ
โอเคครับ
หุบปากเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวคุณพ่อ เดี๋ยวค่อยๆเว้า
เอาเนี่ย สูคือว่าอะไรมาก่อนอ่ะ
หุบปากเดี๋ยวนี้ ขนาดย่าบ่ได้งามยังมีผัวหลายคน มันเป็นจังได มีผู้เดียวบ่ได้เลยบ่ย่า
มีผู้เดียวบ่ได้
สม สม สมน้ำหน้า ย่าเป็นบ้าเอาผัวหลายคน เอาอีหลีเอาลอ
ไปตีพ่อเขาหยังบัด
มันบอกลูกมันเอาไหม
พ่อ
เนี่ย
ดังเบี้ยว
กูไปเสริมไม่อีกเลย กูพักงานเกือบเครื่องไปเสริม
แล้วพี่น้องนะ
เออ
แหมอะไร 6 โมงครึ่งเลย
ไว้รับ 7 โมงเช้าเลยต้องไปบ้านแต่ของหนึ่ง
ครับ วันนี้พ้อกันช่วงลำเรื่องต่อของทำนองขอนแก่นเกาหลีผีน้อย ก่อนสิลำเรื่องนะครับ พอมีเต้ยมวนๆ ลำเพลินให้พี่น้อง
ครับ
ได้ม่วนนำกัน
บอกว่าเนี่ยน่ะ ฝรั่งเพิ่นกับแม่เพิ่นนี่ก็จะฮู้คือกัน ภาษาอังกฤษนะคะ เกาหลีผีน้อย
แปลว่า
Korea Ghost Mini เอ้า Korea กับเกาหลี Ghost กับผี มินิก็เล็กๆ น้อยๆ จะได้ผัวฝรั่งมา
ขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกันส่วนลำเรื่องต่อก่อนครับ
ขอบคุณครับ